ไป หมายนี้ไม่รู้จะจาวาวอีกไหม <laughs> อ่านจ่าเฮ้ย โอ้แล้วครับ แสดงว่า ซีบี
จะผ่านได้ปะ
ซีบี <laughs> ดูหน้าแล้วครับ เอา <coughs> ตามสารวัตรไป <laughs> สารวัตรบอกโอ้ย สงสัย หนูจะรู้กับดักแล้ว จังว่ามันนั่งคัดขา จ่าวาวอีกแล้วมั้ง มาใส่ใกล้ถนนอย่างนี้โอ้ยแล้วเลยสิ โอ้อีกแล้วครับ <laughs> รู้หน้าแล้ว โอ้ย เซ็งเซ็งครับเซ็ง โอ้ยสองหมายแล้วครับ โอ้ย แบบนี้ก็เจ๊งสิครับ <laughs> เจ๊งค่าน้ำมัน อิ๊ว โอ้ย ได้ยินแต่โอ้ย ได้ยินแต่โอ้ยก็รู้แล้ว เอาหมายที่สอง จ่าวาวอีกตามเคย เอาสำหรับหมายนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ